ฮ่าฮ่า อยากดวงดีดีนะครับมาช่องนี้เลยครับ Facebook Fanpage และ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย แต่ถ้าชอบเสียงดนตรีนะครับเพลงยุค 70 80 90 ปี 2000 ขึ้นไปนะครับมาช่องนี้เลยครับกับวง The Astrology นะครับทั้ง Facebook Fanpage ทั้ง YouTube The Astrology แต่ถ้ารักซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยให้ Subscribe กดกระดิ่งไว้ทั้งสองช่องเลยครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ตั้งใจฟังให้ดีนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่10พฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่16พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นดาวถึง4ดวงนะครับโคจรไปชุมนุมอยู่ในตำแหน่งตีโกณถึงลัคนาราศีมังกรนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์และดาวราหู แล้วก็อีกอันนึงก็คือดาวเกตก็ตีโกณถึงลัคนาราศีมังกรเช่นกันก็สรุปตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการตีโกณร่วมธาตุดินนะครับการตีโกณในลักษณะนี้นั้นส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับมีความเข้มแข็งในเรื่องของวิชาการในเรื่องของความรู้เป็นสัปดาห์ที่จะหาความรู้ใหม่ๆเป็นสัปดาห์ที่จะเปิดโลกทัศน์ในการตักตวงหาความรู้หรือผลประโยชน์ต่างๆที่ดีให้กับตัวของคุณเองอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศี มังกรทุกท่านนะครับต้องบอกว่าครึ่งสัปดาห์แรกกับครึ่งสัปดาห์หลังนั้นความหมายแตกต่างกัน ครึ่งสัปดาห์แรกคุณจะไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของสัมพันธภาพ ใครที่เป็นชาวลัคนามังกรวันจันทร์ที่10อังคารที่11พุธที่12เป็น3วันที่คุณไม่ค่อยแฮปปี้จุกจิกใจมีเรื่องหงุดหงิดทำให้คุณเองนั้นขุ่นเคืองและไม่สบายใจ คุณจะมาแฮปปี้ขึ้นก็คือในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับสบายใจขึ้นปลอดโปร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรถ้าจะมีการติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องสลักสำคัญก็ให้เว้น3วันแรกไปเลยนะครับจันทร์อังคารพุธไม่ค่อยโอเคนักพอมาพฤหัสศุกร์เสาร์ถือว่าโอเคขึ้นติดต่ออะไรก็ตามพุธพฤหัสศุกร์เสาร์โดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือแม้แต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของปัจจัยแห่งความสำเร็จต่างๆที่จะมาจากการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงจังหวะตรงนี้อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคุณเองนั้นดาวเสาร์ยังครองอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีนะครับดวงวาสนาโดยรวมนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียว ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าดาวพฤหัสไปครองอยู่ในเรือนการเงินนะครับการเงินของชาวมังกรนั้นจะคล่องปรื๊ดตลอดทั้งสัปดาห์ จะไม่มีสะดุดเลย มีโอกาสจะมีเงินพิเศษ หรือมีโชคดีต่างๆเข้ามาด้วยซ้ำ อีกอย่างหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรให้ฟังกันไว้ตรงนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการตักตวงผลประโยชน์ในเชิงวิชาการ หรือการหาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นขอให้คุณรู้ไว้ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเองนั้นมีความกว้างในเรื่องของโลกทัศน์ในเรื่องของวิชาความรู้ อย่าได้รออย่าได้ชักช้าอยู่นะครับหาความรู้ใส่ตัวเยอะๆเป็นอะไรที่โชคดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรอย่างมากส่วนในเรื่องของความรักนั้นในสัปดาห์หน้านี้ความรักนะครับ3วันแรกจันทร์อังคารพุธไม่ค่อยโอเคนักนะครับมีโอกาสจะขัดแย้งกับคู่ มีโอกาสที่จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องขัดแย้งไม่พึงพอใจระแวงสงสัยมีความคับข้องใจต่างๆนานาที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นไม่ค่อยมีความสุขนัก มันจะมาคลายๆลงก็ในช่วงปลายๆสัปดาห์แต่สัปดาห์หน้านี้ภาพโดยรวมความรักก็ไม่ค่อยโอเคอยู่ดีแหละนะครับผมติงชาวมังกรไว้แบบนี้ดีกว่า นะครับยังไงก็อดทนใจเย็นนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเบื่ออยู่แล้วไม่อยากจะไปต่อแล้วเลิกได้เลยในสัปดาห์หน้านี้ขอให้โชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล